สวัสดีคุณแม่จ๋าเออเจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทเอ้แม่เอ้ยโอ้ยนอนตื่นในในเงินหมื่นนะแบมือไปในแก้วมาลีโชดอย่ามีโรคมีภัยมาบังเบียดขอให้หนึ่งร้อยบาทกลับไปหาน้องสาวสักประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท ถ้าน้องสาวอยากเป็นเศรษฐีสมคำอวยพรปล่อยมาอีกสามร้อยสวยเลยฮะ แล้วก็จะได้แบ่งกันลงตัวเอามา เออโอเคครับขอบพระคุณมากครับอ่ะโอ้ถ่ายรูปเนาะ บักรอใหญ่เอ้ย รอคักรอเนี่ย ห่วย เพิ่นว่าเพิ่นรอ
เอาก็รอความรอมันก็ต่างกันเอาจะมาน้ำมวยตีพยายาม
โอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องชายที่บอกว่าโจหล่อ นะครับอ่าขอบคุณมากครับ
เอาเอาไว้ซื้อหัวอาหารเจ้า
เออเราจะรวบรวมจตุปัจจัยไทยธรรมไปทำบุญต่อที่วัดสร้างมิ่งของเรานะครับแก่ผู้มีเกียรติเราจะปิดทองฝังขอบคุณที่จับมือครับ ครับผมเขาจับเยอะแล้วเรามาจับอันนี้ดีกว่าไหม
จับหยังจับหยังจับหยัง
อะไรนะ
จับหยัง
ขอบคุณแม่จ๋าขอบพระคุณมากครับ ครับผมรางวัลน้ำใจที่งดงามตะการตา ครับผมนะฮะ
ข้าเจ้าเห็นเจ้าซูมือพะนะเบิ่งคลิปเจ้าตลอด
หรือว่า
เออเห็นเจ้าในเราไกลอยู่ในพุ่น
ขอบพระคุณมากครับเอออาสีสีผาพรบวรแว่นวิเศษอดิเรกเตโช เออคอยคิ้วขาดโค้งเจ้าเหมือนดังคันสอนนะ คนตางอนงามหลับเลิศวีไหลมาแลเยี่ยม วาดเนียมชายตาสิ่งเลียงน้ำขอให้เจ้าได้ผัวน้อยอีกผู้หนึ่งเด้อเลยเด้อ
ขอบคุณเจ๊เล็กดอกไม้สดจากพังโคนด้วยนะครับ
ครับผม
สุดยอดครับโดนๆพ่อกัน
เก๋เล็กพังโคนนะครับโอ้คือแก้มแดงเอ้ยเก๋เล็กเอ้ยเจ้าคือปอดบวมแท้ ฟังแน่โจ
เออเรานมใหญ่เรานมใหญ่ประมาณตัว
ไม่บอกเขานมใหญ่เออขอให้เจ้าเน่ปอดบวมมากมากกว่าเก่า เอ้ยบวมออกมาหลายครั้งโอ้ยบีบเข้าหากันคือสิพุ่งแล้ว มันอย่างไฟนี่ก็ได้
ฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวนี้ถ่ายหนังเสร็จแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
หนังนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำนะครับหนังเรื่องนี้ลงทุนร่วม ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับฝากไว้น้ำสาวน้อยเพชรเห็นหนังเรื่องหยังครับ เรื่องหยังก่อน โอ
ค่ายอ้อ้เฮ็ดหยังยาหัวมาถอกกูบ่ได้เรียน ห้านี่ไหม เออเอาบอกซ่องดูเฮียไปเรียนแท่นกูว่านี่ไหม เออสนายครับว่าหน้าตาคือกันว่ากับพี่น้อง คุณแม่จ๋าสวัสดีครับ
เอาโทษหาว่าละ
คุณแม่จ๋า โอเค ขอบพระคุณมากน้องชายขอบพระคุณครับ
ฝากไว้นะครับภาพยนตร์ไคออนะฮะอยู่ที่นะครับพังโคนบิ๊กซี่กับมี่เด้บิ๊กซีโรบินสันสกลนคร
ครับผมเป็นสุดยอดภาพยนตร์ไทยครับ
ครับ
ขายดีมากครับแขกผู้มีเกียรติทุกโรงภาพยนตร์วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
สิบเจ็ดกรกฎาคม
สองห้าหกแปด
แม่นะครับ
ใครจะไปก็ไปผมไม่ไปครับแขกผู้มีเกียรติ สิไปหนังเราก็ไม่ได้เล่นน้ำมันกันไหม
ขอบคุณเจ้าภาพพี่น้องน้องพอกน้ำเด้อขอบคุณพี่น้องน้องพอกพี่อังน้ำน้องทีม
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ผู้หมวดครับผม
ครับขอบคุณเจ้าภาพสามเจ้าภาพนะครับมาจ้างหลังหานเอา
ผู้หมวดครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับ
ผู้หมวดครับไปเอาส้มปลาโดกับบอสนินเอาบอสโจหน่อยครับ ขอบคุณเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้หางกระรอกในใครหางหมาเนี่ยแต่เนี่ย ชิบหายเอามาทำไมเนี่ย หางหมาในตัวเนี่ย เออเอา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 ส้มปลาโดไปนะครับแล้วก็เอาไปแกะไปแดกกันอยู่หลังเวทีเลยนะฮะ
เพื่อนเอามาให้
ขอบพระคุณขอบพระคุณมากครับ
เอามึงตัวอย่างหนังภาพยนตร์ไฮวอนะครับ
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูผิด
สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับกับสุดยอดภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของอีสานบ้านเราครับฝากไว้ด้วยครับยินดีต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยหน้าตาดีแฟนๆสกลนครเลยนะครับ ขอเสียงคนบ่มีผัวนะ รอบนี้